สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการตราชูคู่ชาวบ้าน ซึ่งจัดทำโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รายการนี้เป็นรายการที่นำเสนอเนื้อหาสาระทางกฎหมายที่น่าสนใจ ให้แก่คุณผู้ฟังทุกท่านเป็นประจำ ทุกวันอาทิตย์เวลา 11:10 น.ถึง 11:35 น.ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 ครับ โดยได้รับการสนับสนุนจากคณะนิติศาสตร์ และคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ และในวันนี้ผมภานุพงษ์แผนสิงห์และคุณพันทิพย์เอี่ยมสิริรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
คุณผู้ฟังครับ จากข่าวใน Facebook ซึ่งเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น เมื่อเพจคาเฟ่แห่งหนึ่งได้ออกมาต่อว่าผู้เข้ามาใช้บริการว่าลูกคุณไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน เนื่องจากเด็กๆที่เข้ามาใช้บริการในร้านคาเฟ่แห่งนั้น ได้ใช้ก้อนหินขว้างปากระต่าย ซึ่งเป็นของเจ้าของร้านคาเฟ่ดังกล่าวครับ คุณผู้ฟัง ปกติคุณพันทิพย์ไปใช้บริการในร้านคาเฟ่เคยเจอเหตุการณ์ทำนองนี้บ้างไหมครับ
ค่ะคุณพานุพงศ์ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยค่ะพอทุกครั้งที่ไปเที่ยวตามคาเฟ่หรือร้านอาหารต่างๆเนี่ยก็จะเข้าไปใช้บริการแบบอยู่ในขอบเขตที่ร้านจัดไว้ให้นะคะแล้วเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเจอมาก่อนเลยค่ะรู้สึกค่อนข้างตกใจค่ะว่าน้องกระต่ายที่โดนรังแกเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังทราบกันไหมคะว่าจัดเป็นทรัพย์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตามมาตรา137ค่ะหมายความว่าวัตถุมีรูปร่างค่ะซึ่งกรณีนี้อาจจัดได้ว่ากระต่ายเนี่ยเป็นทรัพย์ได้อย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ฟัง เพราะกระต่ายเป็นวัตถุที่มีรูปร่างค่ะ
ครับ และตามข่าวการที่เด็กที่มาใช้บริการคาเฟ่ใช้หินขว้างปากระต่ายที่ทางร้านเลี้ยงไว้นั้นนะครับ ก็อาจจัดเป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญาได้นะครับ อย่างที่คุณพันทิพย์บอกไปว่ากระต่ายจัดเป็นทรัพย์อย่างหนึ่งครับคุณผู้ฟัง
ค่ะคุณผู้ฟังคะทีนี้เรามาทำความรู้จักกับความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 358 กันนะคะ โดยกฎหมายกำหนดว่าผู้ใดทำให้เสียหาย ทำลาย ทำให้เสื่อมค่าหรือทำให้ไร้ประโยชน์ ซึ่งทรัพย์ของผู้อื่น หรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย ผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ คุณผู้ฟังคะ การทำให้เสียทรัพย์นั้นต้องมีองค์ประกอบหลักๆดังนี้ค่ะ 1. ผู้กระทำ 2. การกระทำให้เสียหาย ทำลาย ทำให้เสื่อมค่า หรือทำให้ไร้ประโยชน์ 3. ทรัพย์ที่ถูกกระทำ ซึ่งต้องเป็นทรัพย์ของผู้อื่น หรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย และ 4. เจตนาของผู้กระทำค่ะ
ครับ คุณผู้ฟังจะเห็นว่าการกระทำในความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์นั้นมีหลายลักษณะนะครับ อย่างแรกเลยคือการทำให้เสื่อมค่าครับ หมายถึงการทำให้ราคาหรือมูลค่าของทรัพย์นั้นลดลง แต่ไม่ถึงกับเป็นการทำลายครับ การกระทำลักษณะต่อมานะครับ
ค่ะ
การทำให้ไร้ประโยชน์หมายถึงอะไร ความหมายคือการทำให้ทรัพย์นั้นใช้การไม่ได้ครับ แม้ตัวทรัพย์ยังคงสภาพอยู่ ต่อมาคือการทำให้เสียหายครับ หมายถึงการทำให้ทรัพย์นั้นชำรุด แตกหัก บุบสลาย และการกระทำลักษณะสุดท้ายนะครับ คือการทำลาย หมายถึงการทำให้ทรัพย์นั้นหมดสภาพจากความเป็นทรัพย์เดิมไป อาจเป็นการทำลายทั้งหมดหรือบางส่วนก็ได้ครับ
ค่ะ ดิฉันมีตัวอย่างคดีที่ตัดสินในความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์มาให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันค่ะ ได้แก่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 463/2536 คดีนี้ศาลวินิจฉัยว่า การที่จำเลยนำข้าวผสมกับสารเคมีกำจัดแมลง ไปวางไว้ข้างสระน้ำที่เป็ดของผู้เสียหายมาเป็นประจำ แสดงว่าจำเลยมีเจตนาฆ่าเป็ดของผู้เสียหาย จำเลยจึงมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 358 ค่ะ
ครับ จากคดีนี้คุณผู้ฟังจะสังเกตนะครับว่าเป็ดจัดเป็นทรัพย์อย่างหนึ่งครับ การทำให้เป็ดของผู้อื่นเสียชีวิต โดยการนำข้าวสารผสมสารเคมีกำจัดแมลงไปวางไว้ตรงบริเวณที่เป็ดมาเป็นประจำ ก็เป็นการทำให้เสียทรัพย์ โดยมีเจตนาในการกระทำครับ ซึ่งเป็นไปตามองค์ประกอบความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ที่ผมและคุณพันทิพย์ได้บอกไปเมื่อครู่ครับ
ค่ะ อีกสักตัวอย่างนะคะคุณผู้ฟัง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 112/2554 วินิจฉัยว่า โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยในฐานวิ่งราวทรัพย์ แต่พยานหลักฐานของโจทก์ฟังไม่ได้ว่า จำเลยเอาโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้เสียหายไปโดยเจตนาทุจริต คงได้ความว่า จำเลยเอาโทรศัพท์ผู้เสียหายไป เพราะอารมณ์โกรธที่มีผู้ชายโทรศัพท์มาหาผู้เสียหาย จำเลยจึงไม่มีความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ แต่การที่จำเลยโยนโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้เสียหายลงไปที่ชานพักบันได จำเลยย่อมเล็งเห็นได้ว่า โทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้เสียหายอาจจะเกิดความเสียหายได้ เมื่อไม่ปรากฏว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้เสียหายได้รับความเสียหายอย่างไร การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานพยายามทำให้เสียทรัพย์ค่ะ
ครับ จากคดีนี้คุณผู้ฟังจะสังเกตว่าถึงแม้จะมีการกระทำแล้วนะครับ คือโยนโทรศัพท์มือถือตกลงไปที่ชานพักบันได แต่หากไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น ในทางกฎหมายถือว่าความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ นั้นยังไม่บรรลุผลสำเร็จครับ ผู้กระทำจึงมีความผิดเพียงแค่พยายามทำให้เสียทรัพย์ครับ ซึ่งในที่นี้โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือโทรศัพท์มือถือจัดเป็นทรัพย์อย่างหนึ่งครับ
ค่ะ ฉะนั้นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ จะต้องทำให้ทรัพย์นั้นเกิดความเสียหายด้วยนะคะคุณผู้ฟัง ผู้กระทำจึงจะรับโทษตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ค่ะ
ครับ
คือต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อย่างที่ได้บอกไปในตอนแรกค่ะ อย่างไรก็ตาม
ครับ
การพยายามทำให้เสียทรัพย์ ก็ต้องรับโทษด้วยนะคะ คือรับโทษเพียง2ใน3ของโทษสำหรับความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ค่ะ
ครับและจากที่คุณบันทิพย์กล่าวมาผมขอกลับไปที่ข่าวหน่อยนะครับคุณผู้ฟังจะเห็นได้ว่าการที่เด็กทำการขว้างปาใส่กระต่ายนั้นอาจจะเป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์อย่างหนึ่งได้นะครับซึ่งทรัพย์ในกรณีนี้คือกระต่ายครับคุณผู้ฟังแต่เนื่องจากกรณีนี้
ค่ะ ค่ะ
จากข่าวรายงานว่ากระต่ายไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย จึงถือว่าเป็นการกระทำที่กระทำไปตลอดแล้วแต่ไม่บรรลุผลสำเร็จของการกระทำให้เสียทรัพย์ครับนั่นก็คือกระต่ายไม่ตายหรือไม่ได้รับบาดเจ็บหรือไม่ได้รับอันตรายใดๆครับดังนั้นจึงถือได้ว่าเป็นการพยายามกระทำความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์นั่นเองครับคุณผู้ฟัง
ค่ะคุณพนุพงษ์คะดิฉันว่าตอนนี้เราให้คุณผู้ฟังไปพักฟังเพลงเพราะๆกันดีกว่าค่ะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายหลังจากได้รับฟังเรื่องราวที่เราสองคนนำมาฝากในช่วงแรกนี้นะคะ
ครับเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับขอเชิญคุณผู้ฟังทุกท่านรับฟังบทเพลงเพราะๆได้เลยครับและเดี๋ยวค่อยมาต่อกันในช่วงที่2ของรายการครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับกลับมาพบกันในช่วงที่2ของรายการตาชูคู่ชาวบ้านกันนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจกับประเด็นทางกฎหมายให้แก่คุณผู้ฟังได้รับทราบกันครับในทุกวันอาทิตย์เวลา 11:10 น.ถึง 11:35 น.ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 ครับและในวันนี้ทางรายการได้นำเสนอในเรื่องของความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 358 ไปในช่วงแรกบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาต่อกันเลยดีกว่าครับเชิญคุณพันทิพย์ก่อนได้เลยครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะก่อนพักฟังเพลงเราได้กล่าวถึงกรณีของข่าวที่เด็กมาใช้บริการโยนก้อนหินใส่กระต่ายในร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งไว้นะคะ ว่าอาจจัดเป็นความผิดฐานพยายามทำให้เสียทรัพย์ได้ค่ะ แต่ดิฉันตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวค่ะ เนื่องจากผู้กระทำยังเป็นเด็กๆกันนะคะตามที่ดูข่าวเหมือนจะมีหลายคนด้วยค่ะ ดังนั้นในกรณีนี้เราอาจต้องพิจารณาเกี่ยวกับอายุของเด็กผู้กระทำด้วยค่ะคุณผู้ฟัง
อ๋อใช่เลยครับคุณผู้ฟังเพราะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 73 และมาตรา 74 กำหนดยกเว้นโทษให้กับผู้กระทำความผิดที่เป็นเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีครับดังนั้นหากเด็กๆที่ปาก้อนหินใส่กระต่ายอายุไม่เกินเกณฑ์ดังกล่าวก็ไม่ต้องรับโทษในความผิดฐานพยายามทำให้เสียทรัพย์ครับ
ค่ะสำหรับกรณีเด็กผู้กระทำมีอายุเกิน 10 ปี แต่ไม่เกิน 15 ปี ในกรณีที่ถูกฟ้องเป็นคดีต่อศาลนะคะ ศาลมีอำนาจที่จะดำเนินการดังต่อไปนี้ได้ค่ะคุณผู้ฟัง ได้แก่ว่ากล่าวตักเตือนเด็ก หรือเรียกบิดามารดาผู้ปกครอง หรือบุคคลที่เด็กนั้นอาศัยอยู่มาตักเตือนด้วยค่ะ
ครับ หรือศาลอาจวางข้อกำหนดให้บิดา มารดา หรือผู้ปกครอง ระวังไม่ให้เด็กนั้นไปกระทำผิด หรือก่อเหตุอย่างอื่นขึ้นอีกภายในเวลาที่ศาลกำหนด แต่ไม่เกิน 3 ปีครับ และอาจกำหนดจำนวนเงินที่บุคคลดังกล่าวจะต้องชำระต่อศาลไม่เกินครั้งละ 10,000 บาท หากเด็กนั้นไปกระทำความผิด หรือก่อเหตุร้ายขึ้นครับ
ค่ะ นอกจากนี้อาจมีการกำหนดเงื่อนไขเพื่อคุมประพฤติเด็ก หรือส่งตัวเด็กนั้นไปยังสถานฝึกและอบรมเด็ก เหล่านี้เป็นต้นค่ะ
ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กรณีที่เป็นข่าวดังกล่าวนั้น เจ้าของร้านคาเฟ่ใจดีไม่เอาเรื่องกับเด็กๆที่รังแกกระต่ายครับ ดังนั้นที่เรากล่าวมาทั้งหมดก่อนหน้านี้ จะใช้ในกรณีที่มีการดำเนินคดีขึ้นนะครับ
ค่ะ แต่ก็นำมาบอกเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะ ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ควรนิ่งนอนใจนะคะ หากบุตรหลานมีพฤติกรรมทำนองนี้
ครับ
อาจจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีได้ค่ะ อย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แค่การเล่นสนุกๆของเด็กๆเท่านั้นนะคะ หากผู้เสียหายเอาเรื่องขึ้นมาจะยาวค่ะ
ครับ คุณพันทิพย์ครับ ผมว่ากรณีตามข่าว
คะ
หากกระต่ายเกิดได้รับบาดเจ็บหรือตาย ผมว่าอาจไม่จบแค่นี้แน่ครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ฟัง นอกจากจะเป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ที่ไม่ใช่พยายามกระทำความผิดแล้วนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองยังจะต้องชดใช้ค่าเสียหาย เช่นค่ารักษาพยาบาลกระต่ายที่ได้รับบาดเจ็บ หรือหากถึงตายก็อาจจะต้องจ่ายค่ากระต่ายตามราคาที่เจ้าของเขาซื้อมาด้วยนะคะ หรืออาจจะต้องเทียบกับราคากระต่ายตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ
ครับ คุณผู้ฟังครับ กรณีที่คุณพันทิพย์กล่าวมานั้น เป็นการเรียกร้องค่าเสียหายในทางแพ่งครับ หรือเป็นการเรียกค่าสินไหมทดแทนในมูลละเมิดครับ โดยเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 420 ครับ ที่กำหนดไว้ว่า ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายถึงชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นครับ
ค่ะ ซึ่งการทำร้ายสัตว์ที่มีเจ้าของ จนสัตว์นั้นได้รับบาดเจ็บ หรือถึงตาย ก็จัดเป็นการกระทำละเมิดอย่างหนึ่งค่ะ เป็นการกระทำละเมิดต่อเจ้าของสัตว์ ให้ได้รับความเสียหายแก่ทรัพย์สิน ซึ่งสัตว์จัดเป็นทั้งทรัพย์ และทรัพย์สินของเจ้าของสัตว์ค่ะคุณผู้ฟัง
ครับ และสำหรับกรณีที่ผู้กระทำยังเป็นเด็กผู้เยาว์อยู่นะครับ บิดามารดาจะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน หรือค่าเสียหายแทนครับ หากไม่ได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรครับคุณผู้ฟัง โดยเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 429 ซึ่งกำหนดว่าบุคคลใดแม้ไร้ความสามารถเพราะเหตุเป็นผู้เยาว์หรือวิกลจริต ก็ยังต้องรับผิดในผลที่ตนทำละเมิด บิดามารดาหรือผู้อนุบาลของบุคคลเช่นว่านี้ ย่อมต้องรับผิดร่วมกับเขาด้วย เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแก่หน้าที่ดูแลซึ่งทำอยู่นั้นครับ
ค่ะ ทีนี้ก็มาถึงประเด็นอายุความในการร้องทุกข์ดำเนินคดี ในความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 358 ค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งความผิดฐานนี้ กฎหมายบัญญัติให้เป็นความผิดอันยอมความได้ค่ะ ถ้าผู้เสียหายไม่ได้แจ้งความร้องทุกข์ภายใน 3 เดือน นับแต่วันที่รู้เรื่องความผิด และรู้ตัวผู้กระทำความผิด เป็นอันขาดอายุความค่ะคุณผู้ฟัง
ครับ
ดังนั้นจึงควรรีบร้องทุกข์ให้ทันภายในอายุความนะคะ
ครับ เอาล่ะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์สำนักงานกิจการยุติธรรม หรือสกท.นะครับ และก่อนจากไปวันนี้นะครับคุณผู้ฟัง ทางรายการขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังรายการกันนะครับ และขอขอบคุณคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ให้การสนับสนุนรายการครับ รวมทั้งขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สาลินี ผู้รุ่งเรืองผล หัวหน้าโครงการตราชูคู่ชาวบ้าน ซึ่งเป็นผู้ตรวจบทรายการนี้ครับ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารทางกฎหมายที่น่าสนใจ จากรายการได้ทางเพจ Facebook หรือรับฟังรายการย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube โดยการค้นหาชื่อรายการว่า ตราชูคู่ชาวบ้านค่ะ ผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระกฎหมายดีๆจากพวกเราค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันพันทิพย์เอี่ยมสิริ และคุณพานุพงษ์แผนสิงห์ผู้ดำเนินรายการ ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับรายการตาชูคู่ชาวบ้าน ในวันอาทิตย์หน้า เวลา 11:10 น.ถึง 11:35 น.ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ